แต่ว่า เราจะไม่ได้ขึ้น เราจะไม่ได้แคมป์ที่ลังกาหลวงเราจะไปแคมป์กันที่ผาโง้ม นะครับ ระยะทางก็ไกลมากครับรอบนี้ก็ประมาณ9กิโล ที่เราต้องเดินกันครับวันนี้9กิโล ของเต็มกระเป๋า เดินเหนื่อยครับวันนี้ ตอนนี้นาฬิกา Amazfit นะครับ T-Rex Pro ของผมครับ จับมาได้ที่ 1.9 กิโลแล้วครับ ความสูง ของภูเขานะครับ จากที่เราตรงที่เรายืนอยู่ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,800 เมตรนะครับ ตอนนี้ เราใช้เวลาเดินทั้งหมด 1 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ ตอนนี้ heart rate เราวิ่งอยู่ที่ 154 นะครับผม โอเค ผมเดินต่อก่อน ขาวโพลน เหมือนเคย ครับนี่คือที่นาฬิกาเราจับได้นะครับ ระยะทาง ความสูง 2024 นะครับ
ไป20นาฬิกา
พอถ่ายพี่ใช่ไหม
นะครับใครจะเข้าเชิญเลย
มันได้เมฆ
แป๊บนึง
เห็น เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวสักครู่นะ น้องก็ดูให้เห็นป้ายแล้วเห็นฟ้าฟ้าหน่อย ฟ้าด้วยเหรอ
มันโคตรไกลอะพี่
มาถึงแล้วครับ
โลนึงได้ไหม
จุดสูงสุดดอยลังกานะครับ
แสดงว่าไอ้สาม
1 2 3
เอาพี่เอกถ่ายให้พี่นั่นก่อนครับ
เดี๋ยวเชิญครับ1 2 3 1 2 3เดี๋ยวขอเช็คก่อน
ครับตอนนี้ผมก็ ล้างท้ายนะครับ เนื่องจากเจ็บ หน้าแข้งนะครับมากเลยครับเพราะว่าฉากเดินลงฉากอะไรเงี้ยเกิดการแบบต้องจิก ฝ่าเท้าลงอย่างเงี้ยจิกฝ่าเท้าลงทำให้แบบ ผม มีอาการเจ็บ หน้าแข้งของผมผมเลยแบบ เดินช้าลงครับทีนี้ก็ล้างท้ายนะครับเดิน คนเดียวครับไม่มีใครเลย ดูหลังเขาดูหลังเพื่อนเลยครับ เดินล้างท้ายมาก ก็เลยค่อยๆเดินครับตอนนี้ก็คือ เจ็บครับ แต่ก็ต้องสู้กันต่อครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ท่ามกลางสายหมอกนะครับผม จนหมอกกันตัวเป็นหยดน้ำเลยครับตอนนี้ เดินล้างท้ายเลยครับเหนื่อยมาก ตอนนี้เราก็จะไปแคมป์กันที่ผาโงม นะครับผม แคมป์กันที่ผาโงมนะครับแล้วก็ พักกันที่นั่นนะครับกางเต็นท์กางอะไรแล้วก็พักผ่อน ระยะทางก็เหลืออีกไกลเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:59 นาทีนะครับระยะทางก็8 กิโลแล้ว เดินมาตั้งแต่เช้านะครับเดินมาตั้งแต่9 โมง มาตั้งแต่9 โมงก็ไม่ได้อัดคลิปวิดีโอให้ดูเพราะว่า ทางเดินนั้นยากมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมเดินต่อสู้ครับเท่เหมือนกันนะเนี่ย
แสงยังกับสวรรค์เหรอสีทองเลยเนี่ย
แสงสุดท้ายของวันนี้นะครับ ขาวซะทีเดียวเชียว แสงขาวครับนี่ผมมาดูแสงขาวครับทุกดอยเลยครับผมอันนี้ผาโงม 1,700 เมตรนะครับแล้วก็เขียนว่าอุทยานแห่งชาติขุนแจนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเอาวิวทะเลหมอกตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้ครับ โอเคเสียงลมตอนนี้ก็แรงมากนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 14-15 องศานะครับตอนนี้ น้ำค้างเกาะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปแคมป์กันดีกว่า สวัสดีครับวันนี้ก็เดินทั้งหมด 10 กิโลกว่า 10 กิโลนะครับ ก็มาถึงแคมป์แล้วก็ได้กางเต็นท์กางอะไรเรียบร้อย เตรียมที่นอนครับอันนี้ก็คือถุงนอนเป่าลม นี่ก็คือถุงนอนของผมนะครับยี่ห้อ Naturehike เดี๋ยวเรามาเตรียมที่นอนกันแล้วก็จะออกไปกินข้าว คือวันนี้คือเหนื่อยมากๆเหนื่อยจริงๆจนแบบ เหนื่อยจริงๆโอเคเดี๋ยว เตรียมที่หลับที่นอนก่อนนะครับคือไม่ไหวแล้ว
โอ้ยขา ผมมาแค่นี้นะ คือ ระวังผ้าที่ห้อยๆอยู่ด้านนี้นะ คือ ผ้าที่ห้อยอยู่ฝั่งนี้นะ ผ้าที่ห้อยฝั่งนี้มันฝั่งหน้า
ไม่ดีกว่า
ตรงนี้ลมแรง
ขนาดแคมป์หกนะ
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกันกับพี่หน้าดูไปก่อน เพื่อจะ
ไม่เราชอบแคมป์ด้วยอะ ที่ว่าจะไปช่วงตุลา มันมีที่คุ้มจัด ตั้งแต่วันที่11 11
น่ารักตา ไม่ดา ครับขอบคุณครับ เหลืออะไร
ครับกำลังที่อร่อย
อ๋อ
นั่น
เอาไหมครับ
น้ำก็
เมื่อกี้กำแล้วมันรั่วมือเพราะมือมันใหญ่
ใหญ่กำไม่สนิทนะ
ใช่ไม่ได้ใส่
ว่าพี่ตายไม่ได้กินอะไรแล้วอ่ะ
ไม่ได้ใส่
เก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าเถอะ
สวัสดีเช้าอาทิตย์วันที่ 28 ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5:30 เรากำลังเดินไปที่ ผาโง้ม เพื่อที่จะไปรอดู หมอกนะครับ ทะเลหมอก ซึ่งเราก็ ยังไม่ได้ทะเลหมอกสวยๆเลยนะครับ เราก็กำลังเดินไประยะทางก็ไกลอยู่นะครับ เหมือนวันนี้จะมีเราแค่2คนนะครับ ที่ เดินขึ้นไปผาโง้ม เดี๋ยวไปดูกันข้างบน นี่เราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ 1,700 เมตร ว้าวมืดครับบรรยากาศรอบข้างตอนนี้ เดี๋ยวรอดู เหนื่อยมากเราก็ อยู่ที่ จุดที่ เรียกว่าดอยผางุมนะครับ 1,700 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ตอนนี้ก็มารอดูแสงเช้าของพระอาทิตย์นะครับ จะอยู่ทางด้านหลังของเรานะครับพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้จะอยู่ทางด้านหลังของเรานะครับ อยู่ตรงนี้ด้านหลังของเราเห็นใช่ไหมครับ อยู่ทางด้านหลังของเราครับ ตอนนี้ก็ใช้แสงไฟริบหรี่นะครับ ช่วย โอเคเดี๋ยวมารอตอนนี้เราค่อนข้างเหนื่อยนะครับ อากาศก็กำลังดีเลย โอเค เดี๋ยวมารอดูกันถ้าผมจะอัด timelapse อัดวิดีโอเล็กน้อยๆไปฝากนะครับ โอเค let's go ตอนนี้ก็ทะเลหมอกปังๆนะครับ แต่ก็มียอดสนนะครับ ตรงนี้ต้นสนอยู่ แล้วก็จะมีด้านหลังตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ไม่เฟลแล้วทริปนี้ ไปดู ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลงจาก ดอยผาโง้มนะครับ ตอนนี้ก็ฟุ้ง เต็มแล้ว ฟุ้ง หมอกฟุ้งแล้วครับ ตอนนี้ก็ถือว่าทริปนี้ไม่เฟลนะ ก็โอเคครับสำหรับ เช้านี้เดี๋ยวเราลงไปเก็บเต็นท์รับประทานอาหารเช้าแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ โอเค สุดยอด โอ้ ตอนนี้ก็กำลังลงไปที่แคมป์นะครับ มาดูหมอกครับ ทางก็ชันมากนะครับดู ลงมา นี่ก็ ทางที่เราจะต้องลงไปนะครับ หมอก
แล้วพอนอนไปสักแป๊บนึงพอมันเมื่อยปุ๊บเราก็ พลิก หน่อย
ตอนนี้เราก็กำลังจะเคลื่อนที่จะแคมป์ นะครับ เพื่อที่จะลงไปข้างล่าง ไปที่อุทยานนะครับ โหลดของเท่าเดิมเลย ไป ครับตอนนี้เราก็มาถึงป้ายที่ชี้ ไปยังสถานีเรดาร์แล้วนะครับ บอกให้เลี้ยวซ้ายน่าจะเป็นแยกตรงนี้ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเจอป้ายก็คืออีกกิโลหนึ่งถึง
ไม่ไกล ผมผู้ร่วมชะตากรรมของเรา สองคน โอ้ผมร่วงว่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มา ถึงสถานีเรดาร์แล้วนะครับพวกเรา3คนแล้วก็คนอื่นเขาก็ล่วงหน้ามาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีรถมาจอดรอ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีเรดาร์แล้วนะครับก็ กำลังจะสิ้นสุดทริปนี้แล้ว นะครับก็มีป้ายนะครับบอก เส้นทางบอกข้อมูลเกี่ยวกับ เส้นทางเดินป่าระยะไกลนี้นะครับ ก็มีรถมารับเรา
ก่อนหน้านี้เขาไปเมื่อกี้ อย่าเลยเอาไว้ที่ไป
เนี่ยนะบอกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตั้งแต่นู่น
ตั้งแต่ไหน อีกนิดเดียวของแกนั่นแหละ
เออ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วอีกนิดเดียว
เดี๋ยวจะเหนื่อย เราก็ฮึบสู้ตอนเขาบอกอีกนิดเดียว
นี้เราก็ออกมาจากสถานีเรดาร์นะครับ สถานีเรดาร์ไปเราไปอุทยานใช่ไหมครับ อุทยาน